วันนี้รายการของเรามีโอกาสเรียกได้ว่าดาราที่ถ่ายหนังยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะฮะ
อ่า สิบสองปีอะเจ๊โอ้
สิบสองปี
โหยาวนานม
โห
สิบสองปีคุณคิดดูถ่ายกันยังไงสิบสองปีอ่ะ
าก
ครับ
ค่ะ
จนเขาบอกว่ามีพบรักกันในกองถ่ายด้วยซ้ำไป
อ่า
ขอต้อนรับผู้พันเบิร์ดและคุณเกรซครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีคะ
สวัสดีครับพี่เกศครั่บสวัสดีครับผู้พันเบิร์ด
เชิญด้านนี้
ค่
ครับ
เออ
ะ
โอ้โหนี่แต่งแต่งแต่งเต็มเลย
สวัสดีค่ะเต็มยศมาให้
เชิญเลยครับ
แต่งเต็มเลยอันนี้ทองที่ไปขุดที่
เลยค่ะ
ไม่ใช่ภาคใต้ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
เออไม่ใช่นะฮะ อันนี้ทองแท้ไหมพี่
ไม่แท้ค่ะ ไม่แท้
แต่เหมือนมากเลยเนาะ
อืม
โอ้สวยงามมาก
ตรงนี้เป็นเงินชุบค่ะ
อ๋อ
นี่
อืม
ครับ
นี่ก็เล่นด้วยนะ
เล่นเล่นเป็นอะไรฮะ
เป็นช้างครับผม
อ๋อเป็นช้าง
ครับผม
ช้างก็ใช้ช้างมีระดับฮะ เขาไม่ได้ใช้ช้างเกิดกรังนะฮะ
ช้างก้านกล้วย
อย่างนี้เลยต้อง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 ถามพี่เบิร์ตก่อนดีกว่า
เออ
อาการประชวรของท่านมุ้ยเพราะว่าหลายๆคนที่
ครับ
ครับ
จับตามองในงานวันรอบกาล่าไม่เห็น
ค่ะ
อืม
ท่านมุ้ยท่านมุ้ยเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
คือ ท่านนะป่วยหลายครั้งครับ แต่อย่างป่วยครั้งนี้เนี่ยคือท่านตัดต่อภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจนจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่มีรอบกาล่าดินเนอร์เนี่ยนะครับ ท่านตัดตอนถึงถึงเช้าวันนั้นน่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อ๋อ
เช้าวันนั้นเลยครับ แต่ตัวท่านเองเนี่ยป่วยมาทุกครั้งที่ถ่ายเนี่ยท่านก็ต้องฉีดอินซูลินตลอดทุกวันอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วก็บอลลูนท่านทำไปสองครั้งแล้วไตก็ตัดไปข้างหนึ่งด้วย
โห
คือท่านทำงานหนักมากค่ะ
ค่ะ
อ่ะครับ
ระหว่างถ่ายทำนี้บางทีพวกเราถ่ายเสร็จนอนไปแล้ว
ครับพี่เกศครับ
ท่านก็ยังทำงานประชุมกับทีมงานต่อ
ทำงานอยู่
แล้วมาตอนเช้าก็เจอท่านนั่งอยู่แล้ว
สิบสองปี
เขา
สิบสองปี
ท่านอยู่ทุกวันครับอยู่ทุกวัน
ท่านท่านทำงานอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อย่างรอบสื่อมวลชนที่ผ่านไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เนี่ยครับ ก็กลับไปตัดใหม่ครับ
ครับ
อืม
ผมก็คิดว่าวัน วันที่ ยี่สิบเก้า คือวันนี้หนังเข้าเนี่ย
ฮะ
ก็จะเป็นอีก อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
คือหมายถึงว่ารอบที่วันนั้นให้สื่อมวลชนดูวันเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
รอบสื่อมวลชน
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ยัง ยังไม่ถูกใจท่านเท่าไหร่
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้าที่ประชาชนทั่วไปจะได้ดูเนี่ยก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนที่ไปดูรอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต้องอาจกลับไปดูรอบวันที่ ยี่สิบเก้า อีกทีหนึ่ง ไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะว่ารับรองสนุกอย่างแน่นอนอันนี้
ครับ
ผมถามผู้พันเบิร์ดแล้วแหละ
โทรถามผู้ถามว่ายังไง
ค่ะ
ถามว่าภาคนี้มีความพิเศษอย่างแน่นอนครับผมและผมเนี่ยก็ชอบตำนานสมเด็จพระนเรศวรอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวถามเรื่องชุดของแต่ละคนหน่อยดีกว่าครับ
ครับ
มีความพิเศษยังไงครับผม
คือใน ในชุดของแต่ละคนใน ในภาคนี้เนี่ย จริงๆของ ของอยุธยาเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าจะมีความเรียบง่าย
ครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นเมืองขึ้นเขาอยู่ตอนนั้นแต่ชุดความสวยงามอลังการเนี่ยจะไปอยู่ในฝั่งของหงสาวดี
อืม อืม
คือจะมีทองมีเงินเยอะมากนะครับของเราก็จะเป็นแบบเรียบง่าย
ค่ะ
แต่ก็แฝงไว้ซึ่งความ
เป็นไทย
ปานี่
มีความปราณีตความ
นะ
อืม
เพราะว่าต้องทอผ้าขึ้นมาใหม่ครับ
ค่ะ
ครับ
คือนี่เขาบอกว่าแม้กระทั่งผ้าเนี่ยก็ต้องทอให้เหมือนของเดิม
ครับ
ใช่ทอ
ครับ
ตามประวัติศาสตร์เลย
ให้เป็นผ้าเก่า ใช่ค่ะ
ตามประวัติศาสตร์ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งเครื่องประดับเนี่ยก็ต้องเอาให้เหมือนของเดิม
ใช่ ก็คือท่านจะไป ศึกษาถ่ายรูปตามพิพิธภัณฑ์นะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็เอามาทำใหม่
อืม
ซึ่งเหมือนของเก่าที่คุณมดดำดูแล้วยังเหมือนของเก่าเลย
เออ
ใช่มี
อืม
ค่ะ
มีมีอยู่ฉากหนึ่งคือเป็นฉากที่มณีจันทร์สถาปนามณีจันทร์ขึ้นของราชย์แล้วผมใช้มงกุฎ
ครับ
ค่ะ
มอบให้กับมณีจันทร์ในในหนังนะครับก็คือแต่ผมเคยพูดว่าจริงๆเป็นของเก่าแต่จริงๆมีมีท่านผู้รู้บอกว่าจริงๆไม่ใช่
ฮะ
แต่ก็ทำขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
เออ
นะครับทำขึ้นมาในสมัยเรานี่แหละแต่ว่าก็มีความปราณีตเช่นเดียวกันครับ
เหมือนเลย
เหมือนเลยครับ
แต่ถ่ายมานานขนาดนี้มีอะไรนะที่บอกว่ามีความรักเกิดขึ้นในกองถ่าย
ความรักเกิดขึ้นในกองถ่ายเหรอ
เออ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องถามถามพี่
ฮะ
ยังไงครับผม
เกรซค่ะยังไงอะคะ
อ๋อพี่เคส ความรักเกิดขึ้นในกองถ่ายเหรอ
ก็ ก็ก็ได้สามีมาจากที่นี่แหละค่ะ
จริงเหรอพี่เกสตอนแรกคือหนูชอบมากผู้ชายคนนี้ตอนครั้งที่แล้วภาคสามภาคสี่หล่อมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ณจริงหน่องนั่นเป็นณจริงหน่อง
โอ้ ออกไปปะรักกันในกองถ่าย
ค่ะ แล้วที่เขาว่าไม่มีใค่รรู้เลยจนวันแต่งงานนี่จริงปะคะ
ใช จริงค่ะ
ฮะ
เพราะอะไรอะคะ
จริงผม confirm ได้เพราะ
จริง
คือ ผมสังเกตมาตลอดนะครับแล้วก็ตอนเพื่อนผมคือนัทกินหน่องสามีพี่เกรซเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเป็น
ครับ
โทรโทรมาหาผมโทรมาแล้วบอกว่าเบิร์ตเรามีงานที่จะให้เบิร์ตช่วยนิดนึงวันที่นี้นี่เอ้ยได้เลยผมยังเข้าใจว่าเป็นอีกงานหนึ่งเลยครับ
เพื่อนเป็นเพื่อนเบิร์ด
ค่ะ
จนกระทั่งใกล้ๆเขาโทรมาบอกอีกทีนึงว่า เราจะแต่งงาน ผมรู้เลยแต่งพี่เกรซชัวร์
แต่ว่า
จริงเห
เอ
แต่ว่าคือรู้จัก
รอคะ
๊
กันคือรู้จักกันมานาน
อือหือ
ครับ
เพราะหนังเรื่องนี้มันนานมากใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
อืม
ว่าแบบ ชอบการตกลงปลงใจเนี่ยก็คือเมื่อไม่สักสองปีหลังเนี่ยค่ะไม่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 ได้ชอบมาตั้งแต่ต้นไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเออแมวมองที่พาเออขอโทษนะฮะสามีคุณเกสมาร่วมเนี่ยก็คือพี่เบิร์ต
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
พี่เบิร์ตเป็นคนแนะนำเออพี่เข้ามามาเล่นหนังเรื่องนี้
คือท่านมุ้ยถามผมว่าเฮ้ยเบิร์ตคุณมีเพื่อนทหารไหมผมอยากจะมาเล่นบทนัทจินหน่องดู
ครับ
ผมคิดถึงโน้ตคนแรกเลยคือมีครับผมก็โทรศัพท์หาโน้ตท่านอยากเจอมาเล่นหนังเรื่องนี้มาเลย มาเลยครับมาขึ้นมาเครื่องแบบทหารอากาศเลยวันนั้นนะครับมาแล้วก็คอยเจอท่านแป๊บเดียวท่านก็เออกลับได้โน้ตถามผมเบิร์ตแค่นี้เหรอ
ครับ
เออ
เออแค่นี้แหละเดี๋ยวคอยว่าท่านจะตัดสินใจยังไง
แล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วแล้วแล้วทำไมพี่เกรซถึงไม่บอกใครเลยอะคะ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะด้วยความที่เป็นคือเขาคือกลุ่มเราจะสนิทกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เขาจะเป็นคนที่เกตติดต่อแบบ
ฮะ
สม่ำเสมอแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆมามาเพิ่งมาคิดตอนหลังอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ ตอนหลัง
อ๋อ
มันก็เหมือนสมภารกินไก่วัดนิดนึงก็อาย
พี่ แต่รู้ว่าว่าตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคนี้เนี่ยคือพี่เกสเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าออกรบคือจะเป็นนักแสดงคนเดียวเลยแหละที่ไม่ได้แบบใช้แรงเลยจริงป่ะพี่
ค่ะ ก็จริงนะคะพูดไปแล้วก็จริง
คือ คือคือคือการทำทำทำเพื่อชาติที่ท่านต้องการจะบอกเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ออกรบไม่ได้ออกรบ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องถือดาบออกรบหรอกครับมันมี
อืม
ใช่ค่ะ
หน้าที่อีกหลายหน้าที่ก็ลองมาดูว่าพระสุพรรณต้องเสียสละอะไรบ้าง
ค่ะ
อ
อื
ค่ะก็
่า
มค่ะ
คือความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวและการตัดสินใจที่แน่วแน่
ภาคนี้ ครับ
คราวนี้เราจะได้เห็นบทบทของพระสุพรรณมากขึ้นถาม
อืม
ใช่ค่ะ
จริงๆทั้งสองท่านเนี่ยผ่านมาสิบสองปีเนี่ยได้ผ่านการตัดต่อได้เห็นการตัดต่อมามากมายชอบฉากไหนเป็นพิเศษ พี่เบิร์ดก่อนดีกว่า
สำหรับภาคนี้นะครับถ้าแนะนำให้ไปดูเลยคือฉากที่พระมหาธรรมราชาแสดงโดยพี่นกฉัตรชัย
ครับ
หลังจากที่ได้ เลือดผ้าเช็ดเลือดของพระสุพรรณ ป่วยเลย
อ๋อ
ป่วยแล้วถึงขั้นสวรรคตเลย อันนี้อยากให้ไปดูพี่นกโอ้โหสุดยอดมากครับแล้วตอนสั่งเสียเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็ท่านก็พยายามจะแทรกการละเล่นของไทยสมัยอยุธยาไปนั้นเรียกว่าระเบง
ใช่
อืม
อืม
ซึ่งระเบงเนี่ยเราไม่ได้เห็นแล้วนะครับเป็นเป็นการเล่นของของหลวงในสมัยของอยุธยาอันนี้ก็
ซึ่งเราไม่ได้เห็นแล้วไงคะ อืม
อืม
มีท่านผู้รู้ได้ได้ฝากมาทางกรมศิลปากรฝากมาเหมือนกันเป็นระ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เบงโมงคลุ่ม
ครับ
กุลาตีไม้อะไรครับจะมี
อืมของเราเล่นเก่าๆแล้วพี่
ซึ่งเป็นของเก่าทั้งนั้น
นะพี่เกสชอบฉากไหน
เกชอบจากไหนครับ
คือเกก็ฉากนี้เกก็ชอบไฮไลท์มากแล้วก็ฉากที่ เป็นไอ้ขามแล้วกันเนาะ
ไอ้ขาม
ไอ้ขามไอ้ขามเนี่ยตามฉากที่เออเรื่องที่แล้วเนี่ยเป็นเหมือนคนบ้าใบ้ถูกไหมคะ
อืม
พูดก็ไม่ได้แต่อยากเป็นทหารคือตัวเขาอะไม่ได้ครบสามสิบสองแ
อืม
อืม
ต่ใจเขาอะเต็มร้อย
ใจสู้
ครับ
อือฮึ
คือเขามีความจงรักภักดีแล้วเขาก็มีความที่แบบมีความเป็นไทยในตัวเยอะมาก
ค่ะ อือฮึ
ขนาดคนบ้า เขายังแบบว่ามีความจงรักภักดีแล้วมีฉากหนึ่งที่เขาถูกแต่งตั้งให้เป็นควานช้างหลวงเขาเอาเท้าของ เอ่อ
ยกขึ้นมาทูลหัวครับ
พระ พระนเรศเนี่ยเข้ามาไว้บนหัว
อื
โอ้
ม
คือเขาเขาแบบเขาดีใจมากเขาภูมิใจมากกับตำแหน่งนี้เขาเขาอยากเป็นชายชาติทหารน่ะ
ผมเล่นเองผมยังอยากจะร้องไห้เดี๋ยวนั้นเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ฉากนี้ขนลุกนะ
อืม
ฟังยังขึ้น
คือ
พี่เบิร์ดจะก่อนนะ
เลย
ค่ะ
พี่เบิร์ดอยู่ในกองถ่ายหนังเนี่ย ไปไปมามาเนี่ยสิบสองปี
ค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆมันจบไปแล้ว มันเหมือนอะไรขาดไปในชีวิตทั้งสองท่านเลยแหละ
อ่า ครับ
เออ
อยู่ดีๆมันเหมือนอะไร
ก็
อืมมันก็มันก็มีเนาะ
ขาดไปในชีวิตเนาะ
มีครับมีคือเราเราจะไม่ได้เจอทีมงานใหญ่ๆอีกแล้วแล้วก็อาจจะเจอน้อยท่านมุ้ยน้อยลงครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เหมือนคนอกหักครับ
แล้วแล้วสิบสองภายในสิบสองปีนี้ทำงานอาทิตย์ละกี่วันนะคะ
<laughs>
จะเจอกันแบบบ่อยขนาดไหนอะ
คือไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเป็นช่วงมากกว่าเป็นช่วง
เป็นช่วงๆครับ
อ๋อเป็น
ช่วง
เป็นช่วงๆแต่
ช่วงๆค่ะ
อืม
แต่ก็คือจะไม่เป็นคิวแบบจันทร์ถึงจันทร์ถึงพุธเนี่ยไม่ใช่
เออไม่ไม่เป็นคิวละครนะคะไม่
เมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
ไม่เป็นคิวหนัง
สำหรับผมอ่ะ
แล้วผลงานต่อไปของพี่เบิร์ตจะจะเป็น
อืม
โอ้พี่เบิร์ดยังไงต่อเนี่ยจะมีเออผลงาน
อะไรครับ เออ
ก็ตอนนี้ผมเพิ่งถ่ายทำพันท้ายนรสิงห์ของท่านมุ้ยเหมือนกันนะครับจบไปเรียบร้อยแล้วแต่รอออกอากาศอยู่
มันก็ไม่สิบสองปีเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
จบจบละ
หลังนั้นก็จะเป็นงานทางทหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานทางกองทัพเป็นหลักครับ
<laughs> พี่เกสอะฮะ
อืม
เรื่องหนังหรือเรื่องอะไรคะ
เรื่องหนังเนี่ยครับยังจะมีอีกไหมฮะ
ก็มีติดต่อเข้ามาแต่ว่าบทยังไม่ค่อยชอบอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาอย่างนี้มาพูดถึงเรื่องเรื่องครอบครัวบ้างดีกว่าพี่
อืม
อ่า
ค่ะ
เบิร์ดนี่มีลูกกี่
ดี
ตอนนี้อายุสิบเดือนแล้วครับ
คนละคะ สิบเดือน
น่ารักมากเลยพี่เบิร์ด
ครับน้องวินอายุสิบเดือน
อืม
นี่
น่ารัก
ค่ะ
ใช่
มาก
ตานี่เหมือนใส่บิ๊กอายเลยค่ะ
อืม
น่ารักจริงๆเด็กอะไรไม่รู้เนาะ
ติดลูกมากเลย
ค่ะ
ติดครับ
ค่ะ
ต้องลองมีแล้วจะรู้
<laughs> อ่าต้องลอง
จริงเหรอ
เอาลองไหมเจ๊เอาไหม
มี
ทำไม่เป็น
แหม
น่ารั
<laughs>
ทำลูกไม่เป็น
กค่ะ
เดี๋ยวเขาจัดให้
<laughs> น่ารักมาก
ใช่แล้วสำหรับพี่เกรซ
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าก็พยายามที่จะมีเหมือนกัน
พยายามมีใช่ก็มียากมียากธัญญาอาจจะแบบเข้าใจหัวอกพี่เออค่ะ
แล้วหาหมอ เข้าใจมากค่ะแล้วก็ทราบมาว่าพี่ทำทั้งหมดกี่ครั้งอะคะทำกิฟ
ก็ทำเยอะค่ะทำ
ทำกิฟหรือหลอดแก้วอะคะ
ครับ
ทำกิฟต์เลยค่ะ
อืม
ประมาณกี่ครั้งได้อะคะ
ก็ ทำประมาณสิบสองครั้ง
โอ้โหเยอะมากพี่
สิบสองครั้ง
ทำเยอะมากคนที่ทำจะรู้ว่า process การทำมันเป็นไงก็คือเราต้องฉีดยาทุกวัน
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นประมาณสิบวันหรือสองอาทิตย์แล้วแต่คน
อือหือ
อืม
แล้วก็ต้องไปให้ยาสลบก็คือให้ยาสลบมาแล้วสิบกว่าครั้งอ่ะ
ครับ
โอ้โห
อืม
สุดยอดมีความพยายามมากเลย
ภายในสองปีนะ ก็เหมือนเดือนเว้นเดือน
ค่ะ
เดือนเว้นเดือนเลยอ่ะ
เดือนเว้นเดือน
ใช่
อืม
ยินดีด้วยนะครับคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เบิร์ดนะฮะแล้วก็พี่เกสเนี่ยฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องสมเด็จพระนเรศวรหน่อยดีกว่าครับผม
ค่ะ
ครับผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นของคนไทยทุกคน คนไทยทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปชื่นชมสมบัติของพวกท่านเองเพื่อจะส่งทอดความภาคภูมิใจนี้ให้กับลูกหลานต่อไปครับ
อืม
ค่ะวันนี้แล้วนะคะที่หนังจะฉายทั่วโรงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ไปชมกันนะคะหนังเรื่องนี้นะคะเราจะไปชมความกล้าหาญของวีรบุรุษและบุรพกษัตริย์ของเราค่ะ
ครับ ครับในระหว่างที่คุณจัดรายการอยู่มีคนเออแฟนรายการของเราที่หวังดีกับพี่เกสมากๆเลยส่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มา
ค่ะ
เออพี่เกสคะลองทำอุ้มบุญสิคะหรือพี่เกส
อ่า
อืม
คะลองไปทานว่านชักมดลูกของหมอเสงสิคะ
อ๋อเหรอคะ
โอ้อันนี้มีจริงอันนี้มีจริง
เออหรือ
อืม
บำรุงสเปิร์มให้แข็งแรงดีกว่าไหมคะนี่เออ
อ๋อ
เออ
นี่
งั้นคุณต้องไม่บอกเพื่อนคุณแล้วนะ
ได้เดี๋ยวผมไปฟิตให้
<laughs>
อยากจะไปดูฉากชนช้าง
ทำไมถึงชอบฉากชนช้าง
เขาบอกอูต้องเอาไปตัดต่อกันถึงไกลถึงเมืองนอกเมืองนาต้องไปเอาช้างแอฟริกงแอฟริกาแล้วก็ต้องเอาช้างไทยมาประกบ
อ๋อใช่
อือหือ
อีก
ใช่
โอ้โห
อันนี้พูดจริงมีโอกาสคุยกับแมงมุม
ครับ
ค่ะ
แมงมุมบอกอีเจ๊ต้องไปดูฉากชนช้างออกแป๊บเดียวเนี่ยเจ๊คิดว่าแป๊บเดียวเขาบอกฉากชนช้างอลังการมากๆเจ็ดแปดเดือนฉาก
ถ่ายประมาณ เจ็ดแปด เดือน
แค่ช้างชนกัน
เดียวแจ๊ค
รวมรวมทั้งทางด้านเทคนิคด้วยนะครับ
เนี่ยนะ
ค่ะ
รวมเจ็ด
อันนี้ไม่นับที่ว่าไฟไหม้ห้องแลบไปด้วย
เออเจ็ดแปดเดือนแจ๊ค
อือหือ
โอ้โห
ฉากชนช้างที่ท่านผู้ชมจะเห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ขอบอกใช้เวลาเขาบอกเกินแปดด้วยถ้ารวมตัดต่อรวมอะไรทุกอย่าง
สิบนาที
สุดยอด
เนี่ยเกือบปีฉากชนช้าง
แต่ว่าฉายแค่สิบนาที
สิบนาทีเจ็บปวดเจ็บปวดต้องไป
สิบนาทีสิบนาทีในหนัง
คือช้างประสานงากัน
ดูกัน
แต่สนุกครับสนุกผมดูแล้ว
เนี่ยเป็นยังไง เห็น
ค่ะ
ก็มีลุ้นมีลุ้น
เลย
อืม
แม่พี่เกรซไป
อ่า
ค่ะ
ดูยังลุ้นเลยอะ
แม่คือแม่เกณฑ์เนี่ยไม่ใช่คนไทยก็เลยไม่รู้ประวัติศาสตร์ไทยก็
อืม
ช้างหนีช้างหนีทำไงช้างหนีคือช้างก็จะเริ่มถอยอ่ะแล้วอย่างนี้แบบคือช้างเก่งมากนะคะ
เออ
อืม
คือการบังคับการอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ
ใช้ทั้งช้างจริงช้างปลอมเลยถูกต้องไหมฮะ
คือสมจริงมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องสร้างช้างปลอมขึ้นมาหนึ่งตัว
ครับ
แล้วก็ต้องมีช้างจริงด้วยก็ต้อง
ครับ
ค่ะ
ไปเอาช้างแอฟริกาแล้วก็ต้องเอาช้างไทยเนี่ย
ไม่โทรไปหาจาพนมอ่ะ
เล่น ทำไมอ่ะ
อ้าวช้างกูอยู่ไหน
อยู่อเมริกาอยู่อเมริกา
อ๋ออยู่อเมริกา
อยู่อเมริกาต้องไปดูปกฉากช้างนี่ยังไงก็ต้องไปดูใช่
ใช่ไหม เออ
ใช่
ค่ะ
ไหมฮะวันนี้ขอบคุณจริงๆที่วันนี้
ค่ะ
เออ
ตื่นมาแต่เช้าเพราะปกติก็บอกพี่เบิร์ดเช้าๆต้องอยู่กับลูก
ครับผม
ใช
ค่ะแล้วก็
ครับ
่
ขอให้พี่เกรซได้
ค่ะ
ได้น้องเร็วๆเนาะ
ได้ลูกเร็วๆนะคะ
ขอบคุณมากน้องธัญ
ครับ
ขอบคุณ
ญาขอบคุณ
ขอบคุณพี่เบิร์ด
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่เกสครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ